สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องคิวโตะคาเรนซัง เพราะเธอนั้นเป็นหุ่นยนต์ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มชั้นมัธยมคนหนึ่งที่ไม่เคยสนใจในเรื่องของความรักเลยสักนิด แต่เมื่อเขาได้เจอกับหญิงสาวคนนี้ทำให้เกิดเรื่องราวความน่ารักและวุ่นวายมากมายขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมความสนุกกับตอนที่1กันได้เลยเริ่มเรื่องมาที่ชายแก่คนหนึ่ง เขาเมามาก และเดินไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกทิ้งอยู่ในกองขยะ เขาก็เลยแบกเธอกลับบ้านไปด้วย เช้าวันต่อมา เขาก็ตกใจมาก เมื่อรู้ว่าเธอคนนี้มีร่างกายที่ผิดปกติ เขาเลยเอาเธอไปไว้ในห้องเก็บของที่โรงเรียน ซึ่งเขานั้นเป็นอาจารย์ใหญ่ของที่นี่ ตัดภาพมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเฮตะ เฮตะได้มาหาหมอเพื่อตรวจร่างกาย เขาเคยบอกกับหมอว่าถ้าหมอยอมให้เขาแตะฟัน เขาจะยอมเข้ารับการผ่าตัด เพราะตอนเด็กๆเขาเคยสงสัยว่าถ้าแตะฟันแล้วมันจะมีเสียงแบบไหนออกมา หลังจากที่เฮตะมาถึงโรงเรียน เขาก็เหลือบมองไปเห็นหญิงสาวคนนั้น เขาก็สงสัยเลยขึ้นไปดู เมื่อขึ้นมาถึง เขาก็เผลอทำกล่องนมตก เมื่อก้มลงไปเก็บ เขาก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่ฝ่าเท้าของเธอ และเธอคนนั้นก็นั่งอ้าปากอยู่ด้วย เฮตะก็เลยลองเอานิ้วไปแตะที่ฟันของเธอดู จู่ๆ ก็มีแสงสว่างพร้อมกับเสียงโน้ตตัวลาดังออกมา ทำให้เฮตะตกใจมาก ทันใดนั้นเอง เธอก็ลืมตาขึ้นมา และขอให้เฮตะช่วยตั้งชื่อให้เธอด้วย โดยมีเวลาจำกัดภายใน 20 วินาที เฮตะก็ยังตกใจอยู่และคิดไม่ออก จนเวลาลดลงเรื่อยๆ เขาบังเอิญมองไปที่เท้าของเธอที่มีรหัสอยู่ ก็เลยบอกไปว่าคิวโตะ เธอก็ลุกขึ้นมาแนะนำตัวว่าเธอชื่อคิวโตะ และถามกับเฮตะว่าเขาชื่ออะไร จากนั้นเธอก็จับมือของเฮตะมาแตะที่ฟันของเธออีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเฮตะนั้นเป็นเจ้าของของเธอแล้ว ตัดภาพมาที่พวกอาจารย์ใหญ่ พวกเขาที่รู้ว่าคิวโตะนั้นไม่ใช่คนแต่เป็น robot ก็รีบพากันเดินกลับไปที่ห้องเก็บของ แต่พวกเขาก็ต้องตกใจมากที่เห็นคิวโตะเดินอยู่ข้างล่าง อาจารย์คุริโกะก็เลยสงสัยว่าต้องมีใครบางคนไปกดเปิดสวิตช์แน่ๆ ตัดภาพมาที่เฮตะที่วิ่งหนีคิวโตะมาในห้องเรียน ซึ่งคิวโตะก็ตามมาติดๆ เขารีบบอกให้เพื่อนๆช่วยดันประตูไว้หน่อย เพราะเขาไม่อยากให้เธอเข้ามา พอคิวโตะมาถึงที่หน้าห้อง เธอก็ใช้พลัง robot ของเธอพังประตูจนกระเด็นไปเลย ทุกคนในห้องก็อึ้งกันเป็นแถว จากนั้นคิวโตะก็เข้าไปกอดเฮตะแบบไม่ยอมปล่อย ทำให้เพื่อนๆตกใจกันมาก ที่เฮตะมีสาวตามมากอดถึงในห้อง จากนั้นเฮตะก็ไปพบกับพวกอาจารย์ แต่คิวโตะก็ยังกอดเขาไม่ยอมปล่อย แถมคิวโตะยังพูดอีกว่าคิวโตะเป็นของเฮตะ พวกเขาก็เลยรู้ว่าเธอนั้นชื่อคิวโตะ จู่ๆคิวโตะก็เกิดง่วงนอนขึ้นมา เธอเลยหลับคาหลังของเฮตะไป ทำให้เฮตะล้มลงมาที่เก้าอี้เพราะว่าตัวของเธอหนักมากซึ่งที่เธอเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอแบตหมดอาจารย์คุริโกะก็เลยดึงที่ติ่งหูของเธอทำให้ระบบข้างหลังทำงานแล้วอาจารย์ก็ดึงสายไฟจากด้านหลังของเธอไปเสียบปลั๊กเฮตะก็เลยถามว่าและผมต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกันครับแต่อาจารย์ก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าเธอจะชาร์จเต็มตอนไหนและอาจารย์ก็เดินออกจากห้องนี้ไปทำให้เฮตะต้องอยู่แบบนั้นกับคิวโตะภายในห้อง2คนสักพักก็มีนักเรียนชายคนหนึ่งที่ถือคัตเตอร์เดินเข้ามาในห้องแล้วเขาก็กรีดไปที่เก้าอี้ของอาจารย์ใหญ่แต่จู่ๆก็เหมือนมีใครกำลังเดินเข้ามาเขาเลยรีบวิ่งหนีไปแต่ดันทำคัตเตอร์หลุดมือเฮตะก็เลยหยิบขึ้นมาดูทำให้เขารู้ว่าเป็นมาโคโตะเพื่อนร่วมห้องของเขาเมื่ออาจารย์ใหญ่เข้ามาเห็นเขาก็ตกใจมากเลยถามกับเฮตะไปว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ใครเป็นคนทำเฮตะก็ปฏิเสธบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันจากนั้นเฮตะก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมาอาจารย์ใหญ่ก็เลยช่วยแบกคิวโตะเข้าไปด้วยจู่ๆแบตของคิวโตะก็เต็มตอนนั้นทำให้เธอลืมตาขึ้นมาและพยายามจะดึงตัวของเฮตะที่กำลังฉี่อยู่เธอได้บอกกับเฮตะว่าเธอนั้นตื่นแล้วจากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ได้ขอให้เฮตะช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไปก่อนและฝากให้เฮตะดูแลคิวโตะด้วยเพราะอาจารย์จะให้คิวโตะเข้าไปเรียนในห้องเดียวกันกับเขาทีแรกเฮตะก็จะไม่ยอมบอกว่าให้พาเธอไปที่โรงพักไม่ดีกว่าหรอครับแต่พวกอาจารย์ก็บอกว่าถ้าพาเธอไปที่นั่นเฮตะก็ต้องเล่าเรื่องที่ไปแตะฟันของเธอด้วยนะเฮตะก็เลยต้องยอมพอขึ้นมาบนดาดฟ้าเฮตะก็พูดกับอาจารย์ว่าทำไมเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยแค่กดปุ่มรีเซ็ตทุกอย่างมันก็จบแล้วทุกคนก็ทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์ก็เลยตอบกลับว่าเราย้อนกลับไปให้มันเหมือนเดิมไม่ได้แล้วคิวโตะนั้นพยายามจะศึกษาทุกอย่างบนโลกใบนี้โดยมีเฮตะที่เป็นคนคอยบอกและในคืนนั้นคิวโตะก็ได้ไปอยู่ที่บ้านของอาจารย์โองาวะเธอเอาแต่นั่งดูทีวีเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆจากในนั้นเช้าวันต่อมาเฮตะก็มารอรับคิวโตะเพื่อไปโรงเรียนพร้อมกันระหว่างที่เดินอยู่นั้นเฮตะก็ถามกับคิวโตะไปว่าเธอมีปุ่มรีเซ็ตหรือเปล่าเธอก็บอกว่ามีอยู่ที่ฟันซี่ในสุดตรงที่เฮตะเคยแตะมันนั่นแหละและเธอก็อ้าปากให้เฮตะกดมันแต่เฮตะก็รีบเดินหนีทำให้คิวโตะนั้นงงมากๆเมื่อคิวโตะมาถึงที่ห้องเรียนเธอก็ฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนก็สงสัยว่าทำไมการพูดของเธอมันแปลกๆไปอาจารย์ก็เลยแก้ตัวให้ว่าเธอเพิ่งกลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ววันนั้นที่เธอเข้าไปกอดเฮตะก็เพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานพวกเขาทั้งสองเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆจู่ๆก็มีนักเรียนชายคนหนึ่งถามกับอาจารย์ว่าเธอชื่ออะไรคิวโตะก็เลยพูดขึ้นว่าฉันคือคิวโตะค่ะเพื่อนๆก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงมีแค่นามสกุลอาจารย์ก็เลยเติมชื่อของเธอให้เป็นคิวโตะคาเรนซังจากนั้นอาจารย์ก็ให้ทุกคนแนะนำตัวบ้างพวกเขาก็แนะนำตัวกันอย่างรวดเร็วเพื่อแกล้งให้คิวโตะจำไม่ได้อาจารย์ก็เลยต่อว่าพวกเขาไปแต่คิวโตะก็บอกว่าไม่เป็นอะไรค่ะฉันจำได้เพื่อนๆก็ไม่เชื่อหัวเราะเยาะกันใหญ่คิวโตะเลยไล่พูดชื่อของเพื่อนๆทุกคนจนครบทุกคนในห้องก็อึ้งกันไปเลยแถมเธอยังบอกอีกว่าเชิญคนต่อไปเลยค่ะแล้วก็ยิ้มออกมาด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ทำเอาเฮตะนั้นปวดกระบาลไปเลย จากนั้นเฮตะก็ได้มาสอนการใช้ชีวิตเวลาอยู่ในโรงเรียนให้กับเธอ โดยห้ามให้เธออย่าทำตัวเด่นเกินไป ให้ทำตัวเกินไปกับคนอื่น แล้วเขาก็ให้เธอลองเขียนชื่อของตัวเองดู เฮตะก็ทึ่งมากที่เธอนั้นเขียนหนังสือได้ด้วย แถมลายมือยังเหมือนกับเขาอีก เฮตะก็เลยบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะ เธอต้องมีลายมือเป็นของตัวเองสิ ตัวหนังสือน่ะมันเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ลายมือ คิวโตะเนี่ยก็งงหนักมากเหมือนกันแต่แตกต่างกัน เธอก็เลยเขียนตัวหนังสือกลับด้าน ทำให้เฮตะไม่รู้จะพูดยังไงดี คิวโตะที่เห็นท่าทางของเฮตะไม่ค่อยดี เธอก็เลยหันไปบอกกับเขาว่าจะกดปุ่ม reset ไหมคะ แล้วก็อาปากให้เฮตะกดปุ่ม แต่เฮตะก็ไม่ยอมกด จากนั้นเฮตะก็ไปหาเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าคุโบ และขอให้เขาเขียนชื่อของคิวโตะให้หน่อย เพราะลายมือของคิวโตะจะได้ไม่เหมือนของเขาแล้วเฮตะก็ยืนมองเพื่อนๆแข่งวิ่งอยู่จากด้านบน คิวโตะก็เลยถามกับเฮตะว่าทำไมเฮตะถึงไม่ไปวิ่งกับทุกคนหรอ เฮตะก็เลยตอบว่าฉันไปวิ่งไม่ได้หรอก เพราะหัวใจของฉันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงจะรักษาแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้น คิวโตะที่เห็นแบบนั้น เธอเลยเดินเข้ามาและจะกดปุ่ม reset ที่ฟันของเฮตะ เฮตะก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะมนุษย์ไม่มีปุ่ม reset พอถึงคาบเรียนอาจารย์ก็ขานชื่อของทุกคน แต่คิวโตะก็ลุกขึ้นบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ลืมเรียกชื่อของมาโคโตะ ที่ชื่อของมาโคโตะไม่ได้อยู่ในใบรายชื่อ ก็เพราะว่าเขายังไม่ได้จ่ายค่าเทอม เพราะมีเหตุจำเป็นหลายๆอย่าง มาโคโตะก็เลยเดินหนีออกจากห้องไป คิวโตะที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะไปตามเขามาให้อาจารย์ขานชื่อก่อน เฮตะก็ได้ห้ามเอาไว้ แต่คิวโตะก็ไม่ฟัง และรีบเดินออกไปตามหามาโคโตะ พอเฮตะหยิบคัตเตอร์ที่มาโคโตะเคยทำตกไว้ขึ้นมาดู เขาก็ได้เห็นกับสัญลักษณ์บางอย่างบนคัตเตอร์ ซึ่งมันเหมือนกับรอยที่เขากรีดบนเก้าอี้ของอาจารย์ใหญ่ และตอนที่คิวโตะเห็นมันอยู่บนดาดฟ้า ไม่ว่าจะตรงตู้กดน้ำหรือตอนที่เขาเข้าห้องน้ำอยู่ด้วย เฮตะที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เขาเลยรีบวิ่งออกไปตามหาคิวโตะ และได้เห็นกับมาโคโตะที่ยกมือขึ้นเหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง เขาเลยรีบวิ่งไปดู แต่พอมาถึงเขาก็ได้เห็นกับมาโคโตะที่กำลังทำขนมปังอยู่ โดยมีอาจารย์คุริโกะและคิวโตะอยู่ด้วย ทำให้เขารู้สึกโล่งใจมากพอเฮตะได้มาคุยกับมาโคโตะ เขาก็ได้รู้ว่าภายในครอบครัวของเขาแย่ลงทุกวัน ที่บ้านของเขามีปัญหาเรื่องการเงิน และเขาก็ไม่อยากไปรบกวนใครด้วย คิวโตะที่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยบอกกับมาโคโตะว่า เวลามีเรื่องเดือดร้อนอะไร ให้ตะโกนร้องจนสุดเสียง จะต้องมีคนมาช่วยเหลือแน่ๆ เพราะนี่เป็นกฎของมนุษย์ ทุกคนก็เลยไปยืนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือกัน ทำให้เพื่อนๆในห้องสงสัยว่าพวกเขาทำไปเพื่ออะไร ก็เลยลงไปช่วยกันตะโกนด้วย และพวกเขาก็ช่วยกันทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือและยืนรอเวลากัน จู่ๆก็มีเฮลิคอปเตอร์ขับผ่านมา ทุกคนเนี่ยก็ดีใจมากที่เห็นว่าการร้องขอความช่วยเหลือของพวกเขาไม่เสียเปล่า และทุกคนก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกันอยู่ตลอด หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ไปยืนคุยกันบนดาดฟ้า คิวโตะก็รู้สึกเศร้ามากที่ไม่มีใครมาช่วยเลย เฮตะกับมาโคโตะก็รู้ดีอยู่แล้ว แต่มันก็ทำให้ได้รู้ว่าเวลาที่มนุษย์เดือดร้อนอะไร ก็จะมีใครบางคนพร้อมที่จะมาช่วยเหลืออยู่บ้าง แล้วอาจารย์คุริโกะที่อยู่อีกตึกหนึ่งก็โยนขนมปังมาแบ่งให้พวกเขากิน พอเฮตะได้เห็นว่ามาโคโตะนั้นยิ้มได้และอารมณ์ดีขึ้น เขาก็รู้สึกดีใจมากพอถึงตอนเย็นเฮตาก็ได้เจอกับคุโบ ระหว่างที่กำลังเดินคุยกันอยู่ ก็ได้เห็นกับคิวโตะที่เดินผ่านไป เธอเดินไปชี้ร้านนู้นร้านนี้และพูดเสียงดังออกมา เฮตาก็เลยรีบเข้าไปห้ามเอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนว่าคิวโตะนั้นจะสนใจกับตู้กาชาปองมาก เฮตาก็เลยหยอดเหรียญและไขมันออกมาให้กับเธอ พอเปิดออกมาก็เป็นไข่ดาวจิ๋วน่ารักน่ารักอันหนึ่ง คิวโตะก็พูดขึ้นว่ามันเกิดออกมาแล้ว แล้วเธอก็รู้สึกชอบมันมากจากนั้นเฮตะและคุโบก็ไปขุดหลุมที่พวกเขาเคยฝังไว้ด้วยกันตอนเด็กๆขึ้นมา ในนั้นเหลือแต่เศษกระดาษ คุโบก็เลยยื่นเศษกระดาษให้กับคิวโตะ ซึ่งในเศษกระดาษนั้นมีคำว่าโลกอยู่ด้วย คิวโตะก็เลยหันมายิ้มให้กับคุโบ คุโบที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่าเธอนั้นน่ารักดี ตกเย็นระหว่างทางเดินกลับบ้าน คิวโตะก็เปิดกล่องที่คุโบให้มา ในนั้นมีเบอร์โทรและอีเมลของเขาอยู่ด้วย เฮตะที่เห็นแบบนั้น เขาก็เลยคายหมากฝรั่งใส่กระดาษนั้นทิ้งไป คิวโตะก็เลยถามว่าทำไมถึงจะทิ้งมันล่ะคะ เฮตะก็เลยขอโทษไป แต่ถ้าเธออยากได้มัน ฉันรู้เบอร์ของหมอนั่นนะ คิวโตะก็บอกว่าเธอจำมันได้หมดแล้ว แต่เธออยากได้เป็นกระดาษมากกว่า และต้องเป็นลายมือของคุโบด้วยหลังจากนั้นคิวโตะก็ไม่พูดกับใครอีกเลย ขณะอาจารย์ขานชื่อ เธอก็เอาแต่เงียบ ทำให้เฮตะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ใครจะไปรู้ว่าที่คิวโตะไม่ยอมพูดออกมา ก็เพราะว่าเธอแอบไปเคี้ยวหมากฝรั่ง อาจารย์คุริโกะก็เลยเอาออกให้ ส่วนเฮตะก็ได้มาเยี่ยมคูโบ หลังจากที่เขาผ่าตัดเสร็จ เฮตะก็ได้ขอให้คูโบเขียนเบอร์โทรใหม่ให้อีกครั้ง เพราะคิวโตะอยากได้ โดยเขาอ้างว่าคิวโตะนั้นทำหาย คูโบก็เลยบอกกับเฮตะว่านายเองก็มีเบอร์ฉันไม่ใช่หรอ ทำไมไม่เขียนให้เธอไปล่ะ เฮตะก็เลยบอกว่าเธออยากได้อันที่เป็นลายมือของนาย เขียนเขียนมันไปเถอะ คูโบก็งงๆ เขียนไปด้วยยิ้มไปด้วย ทำให้เฮตะเกิดความรู้สึกแปลกๆ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เฮตะจะเริ่มชอบคิวโตะเข้าซะแล้ว แล้วตอนที่1ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวความป่วนของคิวโตะคาเรนซังตอนที่1นี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย